สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม Guardian นะฮะก็รู้จักกันดีแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาขายของนะที่งาน TGS จะมีเข็มกลัดนะครับ แล้วก็โปสเตอร์ขายนะครับ ท่านสามารถไปหาซื้อได้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคงแฟนคลับ หรือแฟนไม่ขับก็แล้วแต่นะครับ ไปสามารถหาซื้อกันได้ในราคา ชิ้นละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ ห้า บาท no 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 ราคาถูกไปนะครับ ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น โดยที่โปสเตอร์ก็เป็นผลงานการวาดที่สวยงามมากนะครับ ขัดกับตัวจริงชะมัดเลยนะครับ เข็มกลัดก็ดูน่ารักมุ้งมิ้งนะครับ เราจะขึ้นไว้ตรงไหนดีขึ้นไว้ขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงจอข้างๆนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อได้แล้วก็ไปเจอผมที่งานได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่เจอก็สามารถขอลายเซ็นลายแทงลาย เสือพาดกรได้นะครับที่งานเลยทีเดียวนะฮะ โดยที่โปสเตอร์และเข็มกลัดเนี่ยท่านสามารถเอาไปแปะที่ไหนก็ได้นะครับ แปะแล้วมันช่วยอะไรได้บ้าง เออโปสเตอร์มันช่วยอะไรวะ มันอาจจะช่วยให้เมื่อท่านมีอาการคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ กินข้าวไม่ลง คิดเมนูข้าวไม่ออก เป็นโรคไต ไส้ติ่งเลื่อน ลำไส้เล็กหดตัว ลำไส้ใหญ่ขยายใหญ่ขึ้น ม้ามหดรัด ไหปลาร้าเดาะ สะโพกบิดเบี้ยว เล็บยาวเกินไป ขี้ไม่ออก บอกไม่ถูก ส้วมตัน ที่ฉีดก้นเสีย ฝักบัวน้ำไม่ไหล ฝนตกโดนหัว กินข้าวแล้วติดฟัน หรืออะไรอื่นๆต่างๆนานามากมาย ท่านสามารถแปะแล้วก็ดูนะครับ อาการของท่านที่เป็นอยู่ทุกอย่าง จะเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ก็ให้ความสวยงามแล้วก็การสะสะสมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบและติดตามผลงานอยู่ก็ ไปหาซื้อกันได้ที่งาน TGS นะครับ ที่บูธ O อะไรนะ O O S เออ O O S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  ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับ อุดหนุนกันได้นะครับ แล้วก็เจอผมที่งานทั้ง สามวันเลยนะครับ ผมไปทั้ง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ใช่ไหมวะ มันใช่หก หก เจ็ด สิบแปด ใช่ไหมเออเนาะโอเคนะก็ อยู่ทุกวันแหละ สามารถไปเจอกันได้ที่งานนะครับ แล้วก็อย่าลืมโปสเตอร์กับเข็มกลัดขอฝากด้วยนะครับผมนะฮะ เราก็ต้องจากกันไปแล้วล่ะ มาบอกแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ กล่าวขอบพระคุณนะครับผม กราบมากเลย สวัสดีครับ เอ้ย ตรงนี้นี่ สวัสดีครับผม
Comme te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you. Papà l'americano. Papà l'americano. Papà l'americano.